สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับใน 10 อันดับเกมมือถือใหม่ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับเราจะมาพบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าในสัปดาห์นี้มีเกมอะไรเปิดใหม่บ้างมีเกมอะไรน่าสนใจบ้างนะครับที่ผมจะนำเสนอในสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปรับชมคลิปกันเลย Fall Guys Mobile นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะก็คือในส่วนของ Fall Guys Mobile นะครับสำนักข่าวรายงานจากทางประเทศจีนเขานั่นเองนะครับคือณตอนนี้นะครับมีข่าวว่าจะเปิดให้บริการในเวอร์ชัน iOS แล้วก็ Android นะครับนะในส่วนของรายละเอียดอื่นๆไม่มีนะครับมีข่าวเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีรูปให้เราดูนิดหน่อยนะครับในเวอร์ชั่นของแท็บเนาะนะตอนนี้นะครับผมใครสนใจลงทะเบียนนะครับรอเกมนี้อยู่นะครับนะอยากเล่นเกมนี้จริงๆนะครับก็ลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม Lego Racing Adventure นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมมือถือ Lego นะครับในซีรีส์ใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะครับเปิดใน store นอกนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูดีกว่านะครับมาในแนว Lego นะครับแน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็นแนว Racing เนาะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศ gameplay กันดีกว่านะครับว่าตัวกราฟิกมันจะขนาดไหนนี่ครับเราจะขับรถไปข้างหน้านะครับแล้วก็เราต้องคอยบังคับรถตัวนี้ให้ดีนะครับนะไม่ฉะนั้นรถเราจะพังนะ ใครเคยเล่นแนวๆนี้นะครับมีค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยมาในส่วนของเลโก้กันบ้างนะโอ้ แต่แรกๆครับเราสามารถตรงเนี่ยครับเลือดรถอะไรรถด้วยนะถ้าสมมติว่าเราบังคับไม่ดีนะครับมันก็จะไปแบบนี้นี่ชนแหลกครับ <laughs> ชนแหลกเฮ้ยมีการเลี้ยวโค้งด้วยนะเจ๋งไปเลย เอาครับอันนี้ผมเหยียบคันเร่งมิดเลยนะดูดิ คว่ำครับ โอ้โหเข้าแบบเฉียดฉิวอะได้1ดาวนะครับเพราะว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างห่วยนะใครสนใจโหลดเกมนี้นะครับลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอเลยครับผม สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นผจญภัยกราฟิกแบบพิกเซลมาพร้อมภาษาไทยด้วยนะครับตัวเกมจะเป็นผจญภัยผสม roguelite ก็คือเวลาที่สมมติว่าเราตายแล้วก็เราต้องเริ่มใหม่บางทีก็ของตกหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับมันโคตรๆเลยนะนี่ เฮือเฮือ เฮือเฮือเฮือเนี่ยเราต้องต่อสู้กับพวกนี้นะครับพวกสลามชั่วร้าย <laughs> เราเล่นตาม dungeon นะครับคอยอัปเกรด ตัวละครนะครับฟาร์มของต่างๆเนาะ และที่มันคืออย่าพยายามที่จะตายนะครับไม่ฉะนั้นของคุณจะตกเนาะ ไอ้นี่คือเกมนี้ข้อดีคือตัวเกมมันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับนะใครที่ชื่นชอบเกมแนวผจญภัยตัวเกมเป็นภาษาไทยและที่สำคัญคือสามารถเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนะครับลิงก์โหลดตัวเกมอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับผม Tom and Jerry สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นSurvival แบบ 4v1 นั่นเองนะครับทุกท่านน่าจะรู้จักพวกเกม Identity V อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของเกม Tom and Jerry ที่แบบเปิดทดสอบมาเป็นระยะเวลานานนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ตัวเกมจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งล่าฝั่งหนึ่งหนีนะครับฝั่งที่หนีก็เราต้องเอาชีสใส่ในรูแล้วก็หนีไปให้ได้นะครับส่วนฝั่งที่ล่าเราต้องจับเราไปขึงกับจรวดอะไรประมาณนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบ Tom and Jerry นะครับตอนนี้ก็มาในเวอร์ชันมือถือแล้วนะครับลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นภาษาไทยจากค่ายเก่านะครับ NetEase แน่นอนนะครับนะทุกคนเตรียมเงินเตรียมทองกันไว้เลยนะครับสำหรับแฟชั่นของค่ายนี้นะครับเขาจัดเต็มจริงๆนะครับในส่วนของกาชานะครับนะรับรองว่าได้โลกเกลือกันทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับใครสนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม Atom RPG นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่เปิดในเวอร์ชัน PC มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้ก็ลงในเวอร์ชันมือถือทั้ง iOS แล้วก็ Android Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวของตัวเกมนะครับจะเกิดขึ้นในปี 1986 นั่นเองนะครับในส่วนของสหภาพโซเวียตแล้วก็กลุ่มตะวันตกนะครับโดนในส่วนของนิวเคลียร์ถล่มแล้วเราเป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็คอยไปตามหาเพื่อนๆเราที่หายไปเนาะมีบทสนทนาในเกมที่ถ้าสมมติว่าเราตอบคำถามผิดหรือว่าเราเลือกคำตอบผิดนะครับมีผลต่อเนื้อเรื่องภายในเกมด้วยนะครับใครชอบ Survival แล้วก็ชอบบทสนทนาเยอะๆนะครับเกมนี้ค่อนข้างเหมาะเลยและค่อนข้างสนุกเลยนะครับต้องได้ภาษาด้วยนะสนใจเกมนี้ลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอเลยครับผม Fate C Unturned สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกม Survival นั่นเองนะครับที่ map ตัวเกมแบบใหญ่มากๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบในส่วนของ Survival นะครับแล้วก็กราฟิกสไตล์ Minecraft นะครับเกมนี้เปรียบได้เหมือน Unturned เวอร์ชันมือถือเลยทีเดียวเชียวนะครับนะถึงแม้ตัวเกมจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Unturned เวอร์ชัน PC นะครับนี่ก็จะเห็นพวกซอมบี้นะครับเราสามารถปรับมุมกล้องแบบนี้ได้ด้วยนะครับเราสามารถเข้าไปต่อสู้กับเขานี่ครับนี่ครับนี่นี่ โอเคครับผมก็พยายามหาทรัพยากรต่างๆแล้วก็เอาชีวิตรอดสร้างบ้านนะครับนะ นี่ครับเฮ้ยมีของแล้วครับ เก็บครับนี่เราสามารถ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ครับผมเดี๋ยว นี่ครับเราได้ของมาแล้วเดี๋ยวลองขออนุญาตใช้ก่อนนิดนึงนะครับนะขอหวดหน่อยขอหวดหน่อยมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิเอาเป็นว่าใครชื่นชอบเกม Survival นะครับครับของแต่งบ้านนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจเลยนะครับสนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผม Luna Mobile นะครับณตอนนี้นะครับ Luna Mobile ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเป็นเกม MMO นะครับกราฟิกน่ารักเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบ MMO Fantasy กราฟิกน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดเกมนี้มีอาชีพให้เราเลือกแบบมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Hunter Crusader Warrior Cleric Dark Wizard นะครับแล้วก็ในส่วนของ Warlock นะครับมีอาชีพให้เพื่อนๆเลือกมากมาย และที่สำคัญคือเราสามารถเลือก costume ทางด้านขวาตรงนี้ได้แบบ จัดเต็มเลยนะครับเราเลือกชุดไหนไปเราก็จะได้ในส่วนของชุดนั้นมาเริ่มเกมเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปชม gameplay กันคร่าวๆนิดนึงเนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศ gameplay แบบคร่าวๆนะครับเวลาต่อสู้กับพวก monster ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถใช้ skill นะครับมีระบบ auto ช่วยเพื่อนเล่นนะครับใครสนใจเกมนี้นะครับลิงก์โหลดตัวเกมอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม Special Force M สำหรับเกม SF ตัวนี้นะครับพัฒนาโดยค่าย Dragonfly ที่พัฒนา SF ในเวอร์ชัน PC อันโด่งดังที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับณตอนนี้ก็เปิดให้ทดสอบในเวอร์ชันมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทั้งเปิดให้ทดสอบใน Store ไทยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตัวเกมแบบคร่าวๆนะครับบรรยากาศเดิมๆนะครับเสียงเพลงเดิมๆนะครับใครที่คิดถึงในส่วนของ SF เวอร์ชัน Mobile นะครับแล้วอยากทดลองเล่นก่อนนะครับสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม My Hero Heart of Hero สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็น My Hero เวอร์ชันใหม่หรือว่าภาคใหม่นะครับที่ในส่วนของทางค่ายเกมนะครับเขาได้ปล่อยในส่วนของตัวอย่างเกมออกมานั่นเองนะครับจากค่าย Samba นะครับค่ายที่ได้ลิขสิทธิ์ในส่วนของ Titan นะครับเกมดังๆอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนเปิดให้บริการจริงๆเราต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าตัวเกมมันจะเป็นแนว RPG หรือว่าเป็นแนวต่อสู้นะครับเราก็จะเห็น gameplay ในจอนี้กันแบบคร่าวๆนะครับแน่นอนนะครับค่ายนี้กราฟิกจะเต็มแน่นอนนะก็เตรียมเงินเตรียมทองกันไว้พร้อมนะครับในการเปิดกาชาปองนะครับเราจะเกลือไปด้วยกันเนาะใครสนใจลงทะเบียนลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม Genshin Impact สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นแอคชั่นแบบ Open World นะครับกราฟิกจัดเต็มแน่นอนนะครับมือถือสเปคต่ำไม่น่าจะเล่นได้นะครับผมเคยเล่นในช่วงทดสอบมาแล้วเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับที่เอามาจัดอันดับในวันนี้นะครับพอดีมีข่าวใหม่เข้ามานะครับคือตัวเกมมีกำหนดเปิด 28 กันยายนนี้นั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของเกม Genshin Impact นะครับสามารถลงทะเบียนใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันในส่วนของ Preview ปลายเดือนกันยายนนี้ถ้าไม่เลื่อน เป็นยังไงกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้สำหรับ 10 อันดับเกมมือถือใหม่ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับชื่นชอบเกมไหนกันบ้างครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ